วันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมก่อนจะชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมมีข่าวฝาก2ข่าวครับ ข่าวแรกก็คือวันที่18มีนาคมนี้ครับก็จะมีการจัดไฟกลม2ล้อคลาสสิกที่สนามกีฬา กลางของอำเภอตำบลแม่ข้าวต้มหลวงนะครับ ส่วนข่าวที่2ก็คือวันที่26นี่ก็คือพ็อปบาร์ข้างเซ็นทรัลนะครับเล็กโทสเปซเขาจะไปเปิดคอนเสิร์ตที่นั่นก็ใครชอบรักใครชอบใครก็ไปดูไปเชียร์กันเองแล้วกันนะครับตอนนี้กลับมาที่ฟุตบอลครับ ลีโอเชียงราย ยูไนเต็ดของเราจะออกไปเยือนนครราชสีมา Fc ในวันที่18ในเวลา 6 โมงเย็นนะครับถ่ายทอดช่องไหนก็ต้องไปติดตามหน้าเพจสโมสรเอา ส่วนตัวผมเองวันนั้นก็คงไม่ได้ไปเพราะว่าจะต้องไปดูงาน มอเตอร์ไซค์จะไปถ่ายรูปแล้วก็ไปดูเด็กๆดูมอเตอร์ไซค์ว่าผมชอบทางนี้ก็เลยจะไปทางนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเตะในบ้านเนี่ยผมก็ต้องไปดูที่สนามมันนี้เตะที่อื่นผมก็เลยเลือกไปงานนี้แทน ช่วงฟอร์มหลังๆมาของนครราชสีมานี่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับแม้ว่าเขาจะ rotation นักเตะแต่ว่าแต่ 3-4 ฟอร์มหลังมานี่ดุดุทั้งนั้นเลยครับ ชนะมากกว่าแพ้ที่แพ้เจ็บหน้าเจ็บใจหน่อยก็แพ้แค่ขอนแก่นที่บุกไปแพ้ 3-2 ทั้งที่ยิงได้2ลูกเนี่ยนะครับมันน่าจะชนะแต่กลับแพ้แบบในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแต่ขณะเดียวกันฟอร์มที่เขาบุกเอาไปชนะลำปางเนี่ยนะเปิดบ้านชนะลำปางในบ้าน 3-0 แล้วก็บุกไปชนะสุโขทัย2-3เนี่ยมันโอ้โหโหดมาก แล้วก็ยังไม่รวมกับผมจำไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันแปลกก็คือ คนที่เข้ามาทำทีมตอนนี้ก็คือโค้ชโจนะครับโค้ชโจก็คือโค้ชคนเก่าที่เคย เป็นนักเตะแล้วก็เป็นโค้ชของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ เฮ้ยถามว่าโค้ชโจนี่แสบยังไงโค้ชโจแสบยังไงเพื่อนๆคงจำได้ตอนที่โค้ชโจ ครึ่งฤดูกาลแรกคุมประจวบอยู่นั้นก่อนที่จะออกมาที่นครราชสีมาคุมประจวบก็ทำให้ทีมชนะเรา2-1ก็เป็นลักษณะที่แบบนี้ครับสิ่งหนึ่งที่โค้ชโจเด่นแล้วก็เด่นมากๆก็คือ เกมตั้งรับและโต้กลับเร็วโค้ชโจนี่จะเล่นบอลที่เป็นเรื่อง safety ไว้ก่อนแต่ว่าการจบสกอร์และการเข้าทำของโค้ชโจนี่หลากหลายโดยพื้นฐานของโค้ชโจเนี่ยคือกองกลางตัวตัดเกมและก็ตัวเชื่อมเกมนะครับ และสิ่งหนึ่งที่โค้ชโจมีอยู่ตลอดเวลาก็คือเอาชัวร์ไว้ก่อน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของโค้ชโจก็คือ โค้ชโจรู้ว่าโค้ชฮั่นเราคิดอะไรทำอะไร เพื่ออะไร ขณะที่โค้ชฮั่นเราก็เหมือนว่าจะรู้ไส้รู้พุงโค้ชโจ แต่พอถึงนาทีนึงเนี่ย ไอ้ความเป็นมืออาชีพแล้วก็สติหรือว่าไอ้สมาธิที่อยู่กับการแก้เกมและในเกมในสนามนะตัวนั้นจะเป็นตัววัดผลนะครับ ถ้าเทียบกับนักเตะต่อนักเตะทั้งตัวจริงตัวสำรองเพราะว่าทั้งสองฝั่งก็ต้อง rotation แต่ขณะที่ของเราเนี่ยตัวฟิลิปเป้ไม่ได้ลงแน่แล้วครับเพราะรู้สึกว่าเหมือนได้ใบแดงโดยตรงไม่รู้จะโดนกี่นัดถ้าแดงใบแดงโดยตรงเนี่ย อาจจะต้อง2นัด3นัด4นัดเนี่ยยังไม่รู้นะไม่รู้เป็นเหลืองแดงหรือแดงโดยตรงอ่ะตอนนี้ลืมเรื่องฟิลิปเป้ไปย้อนกลับมาที่ว่าตัวไหนที่สุดที่ตัวนครราชสีมาเขาขาดไม่ได้เลยคือหน้าเป้าครับหน้าเป้าเขาชื่อเอลิเก้เบอร์20อะไรคาอะไรไม่รู้เอลิเก้ไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เขาจะยืนหน้าเป้าอยู่ตลอดแล้วเก็บบอลคลองบอลวิ่งออกซ้ายก็ได้วิ่งขวาก็ได้ครับเป็นตัวทำเกมวิ่งลงมาต่ำ ช่วยเกมลุกเกมรับได้หมดขยันขยันขันแข็งเล่นดีเล่นมีประโยชน์มากขณะเดียวกันไอ้กลาง4ตัวเขาเนี่ยเขาก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปแต่ไอ้ที่น่ากลัวจริงๆก็คือไอ้จอแดนเมอร์เล่ไอ้จอแดนเมอร์เล่กับไอ้ไทรอนเบอร์10เนี่ยจอแดนเมอร์เล่เบอร์9ไอ้ไทรอนเบอร์10เนี่ย มันเบอร์10นั้นไอ้สามประสานคู่หน้าที่เป็นชาวต่างชาติทั้งหมดนี้น่ากลัวนี่ผมยังไม่รวมนักเตะผิวสีที่อยู่ริมเส้นอีกคนหนึ่งนะซึ่งผมจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษด้วยแล้วเขาจะสลับกันลง แล้วยังมีนักเตะเก่าเรา2คนก็คือสหรัฐกับศิโรจน์ฉัตรทอง2คนนี้ก็สลับกันลงครับเป็นริมเส้นด้านฝั่งซ้ายแต่ว่าสลับกันลงแต่สิ่งหนึ่งที่ทางนู้นมีก็คือ ไอ้คู่เซนเตอร์เนี่ยจะเป็นชาลีกับอามานี ไอ้คู่เซนเตอร์นี่คือเบอร์23ชาลีครับนี่น่าจะเป็นกัปตันทีมถ้าจำไม่ผิดแล้วก็อามานีนี่ก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งก็ สิ่งที่ผมกลัวจริงๆก็คือไอ้ริมเส้นฝั่งขวาเขาคือวสันต์พรหมแสงเขาก็จะสลับกันลงกับอีกตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วฝั่งซ้ายก็จุดจตุรพัฒน์ ถ้าถามถึงนาทีนี้ ด้วยความมั่นใจด้วยเกมด้วยอะไรเนี่ย ของทางนครราชสีมาเขามีเหนือกว่าเราครับ เอากันตรงๆนะ ฟอร์มเขาที่ออกมานี่มันดุมาก2แมตช์หลังนี่ชนะ 3-0 บุกไปชนะลำปาง 3-0 ในบ้านบุกไปชนะ สุโขทัยที่บ้านสุโขทัยอีก 2-3 นี่มันแบบมันไม่ธรรมดา นั่นหมายถึงเกมรับตั้งรับและโต้กลับเร็วและจินตนาการในการเขาทำเขาสูงมาก ขณะเดียวกันย้อนกลับมาดูเชียงรายนี่นะครับ4แมตช์สุดท้ายนี่4นัดสุดท้ายนี่ บอกได้คำเดียวครับเล่นไม่เอาอ่าว ไม่ชนะใครเลย โดยเริ่มตั้งแต่สุโขทัยแพ้เข้าไป 3-0 ไปท่าเรือเตะ FA ครับก็แพ้ 1-0 กลับมาบ้านเปิด บ้านเจอกับแบงคอกก็แพ้แบงคอกไป1-2ทั้งที่ขึ้นนำไปแล้วแมตช์สุดท้ายเจอกันราชบุรีก็เล่นแบบที่คนในสนามก็ได้แต่ลุ้นว่าอย่าแพ้อย่าแพ้อย่าโดนยิงอย่าแพ้อย่าโดนยิง ถ้าถามว่า โค้ชท่านทำอะไรอยู่ผมบอกตรงๆผมก็ไม่รู้คิดอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือไม่มีจินตนาการในการเล่น ถ้าโค้ชท่านอยากรู้ว่าจินตนาการในการเล่นทำยังไง ให้นักเตะมีสปิริตแล้วถ้าเพิ่มจินตนาการในการเล่นไงรูปแบบการเล่นและคงสภาพสนุกยังไง ให้โค้ชกลับไปดูคลิป หรือเทปยาวๆก็ได้ครับของทีมชาติไทยผู้หญิงรุ่นอยู่ที่10 ปีที่ รู้สึกว่าเพิ่งจะ รอบคัดเลือกของโซนเอเชียนะเขาแบบคัดเลือกกันนะลองไปดูนะครับนักเตะผู้หญิงชุดนี้ เล่นด้วยบอลสมัยใหม่รูปแบบการจ่ายบอลการเข้าทำ ดู smooth ตาแล้วก็สนุกมาก การขึ้นลงทั้งทีมการตั้งเกมรับการจัดโซนการบีบพื้นที่การ pressing เด็กชุดนี้ผมบอกก่อนเด็กชุดนี้เขาจริงๆเนี่ยเขาเป็นเด็กที่เขาถูกปั้นจากไอ้นะโค้ชญี่ปุ่นแล้วต่อมาก็รู้สึกจะหมดสัญญาอะไรกันแล้วก็โค้ชไทยก็มาทำต่อแต่โค้ชไทยพอทำต่อปุ๊บก็ยังคงรูปแบบของการเล่นของญี่ปุ่นไว้แต่เพิ่มเติมก็คือความดุดันและความแข็งแกร่ง ในการเข้าทำ แต่สิ่งหนึ่งที่ ไอบอลU20เนี่ยที่ผมอยากบอกว่าให้โค้ชท่านไปดูเนี่ยนะหรือไม่ก็ให้แฟนบอลไปดูคุณจะเห็นเลยครับว่ามันเล่นสนุกถึงจะเป็นคลิปก็โคตรสนุกการบุกเข้าทำอ่ะเพียงแต่ว่าเด็กจบสกอร์ ไม่เก่งเท่าไหร่เพราะว่าเป็นบอลผู้หญิงแต่คุณไปดูได้เลยครับว่าจินตนาการในการเข้าทำจินตนาการแล้วก็รูปแบบในการเข้าทำจ่ายตามที่ว่างจ่ายตัดหลังแบ็คทำชิ่งวางบอลยาวมีทุกรูปแบบ บุกริมเส้นอะไรมีหมดแล้ว แต่พอหันกลับมาดูเชียงรายผมบอกเลยคำเดียวมันง่วง ง่วงนอนมาก เล่นเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมาครับ จัดตัวเหมือนกับไม่อยากชนะ เพื่อนถามว่าจัดตัวอย่างนี้ไม่อยากชนะเหรอ แก้เกมแบบนี้ไม่อยากชนะเหรอ คือบางทีเนี่ย ผมไปได้ยินคำหนึ่งที่เขาก็เป็นแฟนบอลขาประจำเขาบอกว่า พออย่างเงี้ยแล้วมันใก ล้เลือกตั้งแล้วหาเสียงกับฟุตบอลแต่ดันทำทีมฟุตบอลไม่ชนะใครเลย4นัดผมถามจริงอะนัดเนี่ยจะบุกไปชนะนครราชสีมาได้ไหมอันนี้ก็เลยเป็นเหตุที่ผมเลยตัดสินใจว่าวันที่18เนี่ยผมคงกลับมาดูเทป เพราะว่าไม่อยากเห็นทีมแบบ คือไม่รู้อะถ้าไปดูตอนนั้นแล้วดูพูดตรงๆแล้วดูเวลาดูปุ๊บแล้วทีมมันไม่ได้เนี่ยอารมณ์และ inner มันเข้าไปในเกม90นาทีเนี่ย มันปั่นป่วนในท้องไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าใครมี inner เหมือนผมใครมี passion หรือว่าอารมณ์ร่วมในเกมเนี่ยทุกคนรู้หมดนะครับ แต่ก็ยังชอบดูชอบเชียร์ทีมที่เรารักเราเชียร์อยู่ <laughs> มันเป็นอยู่ในสายเลือดก็เลยไม่รู้จะทำไง แต่ว่าวันนั้นวันที่18เนี่ยก็เลยต้อง ไปดู ไอ้มอไซค์คลาสสิกก่อน แล้วก็กลับมาดูเทปทีหลังได้แล้วก็ค่อยมาคิดกันอ่ะ แต่นี้ ผมพูดถึงนักเตะดีกว่า บ่นไปเยอะแล้วเดี๋ยวโค้ชท่านเขาจะเบื่อขี้หน้าผม ลีโอเชียงราย fighting นักเตะครับ ใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอา กรรมการไม่เป่าอย่าหยุด กรรมการเป่าก็อย่าเถียงครับ เล่นเนี่ย ตามแท็กติก เล่นให้มันสนุก แล้วก็มีสมาธิกับเกมให้ตลอด ตอนนี้ เมื่อก่อนนี้ก็กังวลแต่เรื่องนักเตะไทยไม่มีสมาธิตอนนี้กลายเป็นว่าออกทะเลออกอ่าวไปหมดไม่ว่านักเตะไทยหรือว่านักเตะต่างชาติก็กลับไม่มีสมาธิในเกม สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความมั่นใจในการจบสกอร์เป็นศูนย์ ลูกง่ายๆลูกแบบมันน่าจะได้กับไม่ได้กันเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ต้องไปแก้ไข จะแก้ไขให้นักเตะเนี่ยมีความมั่นใจได้ยังไงจะแก้ไขให้นักเตะเนี่ยมีสมาธิกับเกมได้ไงสิ่งพวกนี้มันเกิดจากการฝึกซ้อมอย่างเดียวครับ คุณไปดูรูปแบบการฝึกซ้อมไปดูรูปแบบของแนวคิดที่จะกระทำทีมใหม่ โดยขอพูดถึงโค้ชท่านอีกที ปรัชญาในการทำทีมสำหรับ คุณกับผมเนี่ยมันมาสำหรับผมเนี่ยผมยัง happy อยู่นะตั้งรับโต้กลับเลยเพราะเรามีทรัพยากรอยู่แค่นี้มันก็ต้องเล่นแบบเนี้ย นั่นแหละไอ้ตั้งรับไว้ก่อน save ไว้ก่อนไม่ให้เสียประตูยิงประตูไม่ได้ก็ไม่ให้เสียประตูชนะเขาไม่ได้ก็ไม่ต้องแพ้ ผมก็ยังชอบอยู่ แต่คุณกลับไปคิดเถอะว่าพอตัดเกมได้แล้วเนี่ยจะทำไงให้นักเตะเนี่ย โต้กลับ2ทีแล้วยิงประตูโต้กลับทีเดียวแล้วก็ยิงประตูคือเข้าทำเลยอ่ะบางจังหวะเนี่ยคุณดูทุกทีมที่เขาดันขึ้นสูงเนี่ยประตูเขาอ่ะมายืนเลยกรอบเส้นเขตโทษอ่ะ ตัวไหนของเราที่ตัดบอลได้กึ่งกลางสนามอ่ะมีกำลังขาเยอะๆเตะยาวไปเลยครับ ยิงประตูไปเลย เพราะยังไงประตูวิ่งกลับไม่ทันหรอกครับ แต่นี้ไม่มีเลยครับลูกเตะวางบอลยาวหรือว่าอะไรนั่นสักอย่าง ก็เลยไม่รู้จะคิดอะไรกันอยู่ ก็ลองดูนะ ว่า แมตช์นี้ถึงไม่ชนะก็ขอแค่อย่าแพ้เพราะไม่งั้นก็เพื่อนๆตามไปเชียร์นี่ก็ จะเสียอารมณ์เสียความรู้สึกกันไป นัดเนี้ยผมก็ยังคิดว่า มันใกล้เลือกตั้งน่าจะคืนความสุขให้แฟนบอลได้แล้วนะครับ กลับมาเจอกันอีกทีนู่นวันที่4ที่สนามบ้านเราเปิดเจอทีม ท่าเรือบอกไม่รู้จำไม่ได้ไป เราเจอกันวันนั้นครับบาย